อย่า อีส้ม ส้ม มันตื่นละ ได้กินใครมึงได้กินใคร ฮะ ส้ม อ๋อมึงแล้วส้มมันจะแกะขนมแล้ว
ส้มมึงก็รีบเนาะ
มันจะกินขนมส้มอย่าเพิ่ง
นี่กินข้าวมีข้าวกับข้าว
เราไปกินข้าวนู่นไปกินข้าวนู่นไปเออไป
มานี่
แค่ไหนปากต้องแดงค่ะ
คุณออยกับคุณน้อยเป็นไงบ้างครับ ขึ้นมาถึงนี่แต่งหน้ากันเลยเหรอ
เอ้า
ก็ไม่ได้เหนื่อยนะคะ
ขนมไปแล้วอะ
อ้าวส้มทำไมส้มทำลายหลักฐานส้ม
ชี้มาหน่อยชี้มากินหน่อย
ไม่ได้เขาจะเก็บหลักฐานอยู่
เผื่อเขามาเก็บส้มจะทำ
หรือ ปลาส้มรับรู้ได้ แล้วเอาให้น้องรับรู้ได้แล้วให้ปลาส้มหรือเปล่า
มันพูดให้ปลาส้มกินหรือเปล่า
ชมพู่ให้ปลาส้มกิน
อินเสิร์ตหน่อยเนอะเขียนไป
ส้มกิน
เขียนไหมเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้
มาถึงเนี่ยก็ดมตรงจุดที่น้องนอนอยู่แล้วเห็น
ไม่อยากชี้นำ
ขนม แล้วก็หยิบมาหรือว่าเกิด
มาอีก
เพราะว่าขนมมันไม่มีกลิ่นนะคะมันปิด มันยังแพ็คอยู่มันไม่มีกลิ่นหมาจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในนั้นคือวัตถุอะไร
กูต้องถ่าย
แต่ปลาส้มรับรู้ได้แล้วดึงออกมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ดมไม่ได้กิน นี่คืออะไร
นี่คืออะไรครับ
ไม่รู้ต้องถามปลาส้ม
ส้มเป็นไงลูก
คุยกับหมารู้เรื่องอยู่แต่งงพี่งง
นี่สองสาวเขาขึ้นมาจุดประสงค์คือขึ้นมาแต่งหน้ากันใช่ไหม
ขึ้นมาจะดูความแข็งแรงของเจ้าหน้าที่อุทยาน
นี่ครับดูนะครับขออนุญาตถ่ายนะครับผม
ขออนุญาตก่อนนะครับ
ผมขออนุญาตก่อนนะครับผม
ขออนุญาตก่อนนะขออนุญาตแล้วนะ
แย่งโทรศัพท์เลยพี่
ไปค่ะ
อีตาน้อย
กี่โมงกี่โมงนี่